ไปเลยพวกเราวิ่งหนีป่าลาบแล้วเข้าเฮ้อเดโบแมนที่นี่มันจะถึงบังเกอร์แล้วอ่ะ โอ้โห ชิบหายแล้ว อ่ะฮ่า Medic
Medic Medic โอ้โอ้มันเจ็บเหลือเกินคุณหมอช่วยผมด้วยผมโดนไอ้พวกฝั่งสีน้ำเงินมันยิงมาโอ้ไอ้ soldier น่ะมันยิงระเบิด อาร์ พี จี มาใส่ผมโอ้ตอนนี้มันเข้าไปในท้องผมแล้วเนื่องจากผมกิน อาร์ พี จี นั้นเข้าไปผมเลยรอดกลับมาแต่ระเบิดมันยังอยู่ในท้องผมเอาออกทีช่วยด้วย ผมจะเป็นลมแล้ว
โอเค เอาละอ๋อโอ้โหไม่นะโอ้ Heavy แกไปล้มแล้วแพ้มาอีกแล้วใช่ไหมเนี่ยโอ้พระเจ้าช่วยทำไมทีมสีแดงของพวกเราถึงแพ้อย่างนี้เรื่อยๆวันนี้ไม่เข้าใจเลยไอ้นกแกเป็นคนสงสารให้ฉันนะทำไมถึงเราไม่ชนะศึกนี้กับไอ้พวกสีน้ำเงินสักทีพวกสีน้ำเงินทำไมมันชนะเราตลอดเออเออดูแขนนายสิแหวกเงยโคตรใหญ่เลย โอ้แข็งใจไว้นะ Heavy แข็งใจไว้แข็งใจไว้แกสัญญาว่าฉันจะช่วยนายให้รอดจากที่นี่ถึงแม้ตอนนี้นายจะสลบอยู่ด้วยยาสลบของฉันโอเคเอาละตอนนี้เรามีเครื่องมืออะไรมั่งเออ มีกระบองของ scout มีมีดของ sniper มีเครื่องหนีบของ engineer มีมีดของ spy มีดินสอแล้วก็มีไขควง แล้วก็มีเออ เขาเรียกว่าอะไรวะเอออะไรสักอย่างคำว่าของ engineer เอาไปทุบเออแล้วข้างล่างล่ะข้างล่างมีอะไรอีกอ๋อนี่ไงขวานเฮ้อของไคโรเลยนะเนี่ยฉันอุตส่าห์ยืมอุปกรณ์เขามาโอเคเพื่อมาช่วยนายแต่ฉันขอกินโอ้อันนี้ย้อมใจก่อนนะของเดโมแมนใช่ไหมเนี่ย โอเคได้เรื่องแล้วโอเคเมาได้ที่แข็งใจไหมนะพวกโอเคจะกำลังทุบโอ้ซี่โครงนายนะโอเคเออเออโอ้โหซี่โครงนายแน่นมากโอ้โทษทีเจ้าดกโทษทีโอเคเอาละเออเอออ่ะอ่ะอ่ะตีเข้าไปตีเข้าไปเออเออโอเคเออเออไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวเออซี่โครงตัวนี้มันจะงอกอ่ะนายกินเข้าไปแล้วกันนายกินเข้าไป โอ้ขอโทษทีขอโทษทีถ้าเป็น medic ภาษาอะไรวะเนี่ยโอเคฉันไม่ได้รับใบอนุญาตทางแพทย์ด้วยซ้ำนะขอโทษโอเคมาเริ่มกันอีกทีนึงเออ เออ ไม่ต้องห่วงนะปอดนี่ก็จะงอกเหมือนกัน งอกได้ก็บ้าแล้วนะไอ้เจ้านกอย่าไปบอกมันล่ะโอเคเอาละหลังจากนั้นฉันก็เอาทำอะไรต่อดีวะเนี่ยเออเอามีดของ spy มาตัดคุกหัวใจอึ๊บ อัพอึ๊บโอ้โอเคฉันได้หัวใจนายมาแล้วตอนนี้เลือดนายใกล้จะหมดหลอดแล้วถ้าหมดหลอดได้ตุยได้อ่ะกินหัวใจตัวเองเข้าไป กินหัวใจ กิน กินหัวใจสิกินหัวใจเออ กินหัวใจ Heavy โอ้โห Heavy ไม่ตอบสนองอะไรทั้งสิ้นแล้วสวยแล้วโอเคเอาละเรามีอะไรในตู้เย็นมีอะไรโอ้ในใจมีหัวใจเฮ้ยมีแซนด์วิชแซนด์วิชโอเคนายกินเล่นก่อนนะเอาไว้คั่นเวลาฉันรู้ว่านายชอบกินแซนด์วิชที่สุดแล้ว Heavy โอเคกินเข้าไปก่อนกินเข้าไป Heavy Heavy กินเข้าไป Heavy Heavy กินเข้าไปก่อนอึ๊บอ่ะกินเข้าไปจับปากเข้าไปแล้วจากนั้นก็กินนมนี่ซะนมอันนี้นมอ่ะกินนมอ่ะเปิดไม่ได้อ่ะกูกินเองแล้วกัน แม่งฉี่ของไอ้ sniper ที่ว่าเออเออแม่งเลยโอเค Heavy แกจะตายแล้วโอเคเจ้าหมามหมามหมามตัวใหม่เอ้าหมามแม่งตก Heavy ฝากเอามือนั้นจิบหน่อยดิฝากเอามือนั้นจิบหน่อย Heavy แม่งเลยกูเล่นอะไรก็ไม่รู้กูเล่นอะไรก็ไม่รู้โอเคเอาละเอาละกูต้องผ่านยังไงกูต้องผ่านยังไงกูต้องทำอะไร กูต้องทำอะไรหัวใจอ๋อต้องเอาหัวใจเปลี่ยนหัวใจนี่หัวใจได้หัวใจมาแล้ว Heavy หัวใจหัวใจยัดแซนด์วิชบวกกันจะเป็นอะไรจับเข้าไปจับแม่งเข้าไปจับจับเข้าไปเออ Heavy จะแดม Heavy รอดไหมเนี่ยอ้าวไม่รอดเฮ้ยแล้วนี่คืออะไรโอ้นี่คือเครื่องของเรานี่หว่าที่ทำให้คนใดที่ได้ฮิวจะได้ฟื้นฟูพลังจากนั้นเหรอนี่นี่หัวใจหัวใจชาร์จชาร์จแม่แล้วก็ยัดเข้าไปยัดยัดเข้าไปยัดยัด ไม่ Heavy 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 อย่าบอกอะไรก่อนจะก่อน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 มันจะตายไหมจะบอกเพื่อนเขาตายไหม Heavy ตายก็จะไปบอกว่าจะจะมาลอก
พอแล้วพอแล้วพอแล้วเลิกทำเสียง medic แล้วพอพอพอกลับไปเป็นเสียงเดิมเดี๋ยวนี้
เฮ้ยโอเคคราวนี้ฉันจะเอาใหม่ฉันสัญญาว่าฉันจะช่วยชีวิตนายให้นายชนะสงครามนี้ ให้พวกบ้านั้นไอ้พวกสีน้ำเงินบ้าบอพวกนั้นแพ้เรานะ Heavy ฉันสัญญาฉันจะลูบหัวได้อย่างนี้ เจ้าเหม่งซ่าของฉัน ไหนขอดูสภาพฟันหน่อยสิอาปากอาปากมาอาปากอ่ะอากว้างๆอ่ะ อ่ะอายดูหน่อยอ่ะโอเคเอาละ ฉันอยากให้นายอยู่กับสิ่งที่นายชอบที่สุดนั่นก็คือแซนด์วิชก่อนนะแซนด์วิชนี้ทำไมมันเด้งดึงจังเลยวะเนี่ยแซนด์วิชทำไมมันเด้งดึงอย่างนี้วะเนี่ยโอเคเอาละอ่ะโอเคยัดเข้าไปอ่ะโอเคอยู่สภาพนี้แหละ ฉันลืมไปเลยนะว่าฉัน มีอาวุธทรงพลังที่เอาไว้ใส่หัวใจนายโดยเฉพาะโอเคแต่ฉันจะวางไว้ตรงนี้ก่อนว่าแต่อันนี้คืออะไรอันนี้คือระเบิดปรมาณูอย่างนั้นเหรอโอเค Heavy ฉันจะ เอาไว้ทีหลังก่อนแล้วกันโอเคฉันจะเก็บมันไว้แล้วต่อมาอันนี้คืออะไรปุ่มกดอะไรวะเนี่ยอืมอ่ะ คืออะไร ว้าวนี่คือเรื่องราวก่อนที่นายจะมานอนที่เตียงนี่ใช่ไหมเนี่ยนั่นคือสงครามที่ฝ่ายสีแดงเรากำลังจะแพ้โอ้พระเจ้าช่วยเออ แม้แต่สเกลที่หลบเก่งก็ยังต้องโดนระเบิด โอเคนี่คือตอนของเราตอนของ medic ซึ่งเราจะรักษานายนี่ไงฉันกำลังรักษานายอยู่โอเคฉันเข้าใจแล้ว ฉันจะรักษานายให้ได้เฮฟวี่ฉันจะรักษานายให้ได้เออ เออ เอออะ อือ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 โอเคเอาละกินไว้เฮฟวี่เฮฟวี่กินแซนด์วิชไว้ก่อนกินแซนด์วิชฉันรู้วิธีรักษานายแล้วเนื่องจากตะกี้หัวใจนายอ่ะมันไม่เพียงพอที่จะจัดการสิ่งนี้ได้ฉันขอใช้นี่แล้วกันกระบองโอ้โหกระบองสเกลมันเจ๋งจริงๆเลยเว้ยเฮ้ยโอเคแต่ต้องรีบทำเอ้าโอเคโอ้โหโอ้โหซี่โครงแป้งหลุดออกมาเป็นๆเลยโอเคดึงปอดออกไปดึงปอดออกไปโอเคไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวปอดมันจะงอกใหม่หลังจากที่ฉันทำสำเร็จฉันต้องตัดหัวใจนายออกมาก่อนหัวใจนายอ่ะมันไม่พอที่จะใช้งานโอเคฉันต้องใช้พลังที่ฉันทดลองมากับมือเฮฟวี่ดูดิ โอเคเสียบเข้าไปเฮฟวี่เลิกครับเลิกครับแซนด์วิชก่อนนะเฮฟวี่ดูดิหัวใจนายอยู่ดิถึงแม้นายจะไม่รับรู้ก็ตามอ่าโอเคเอาละ เลื่อนอุปกรณ์อุปกรณ์นี้จะทำให้ตัวนายนั้นหัวใจเต้นดีขึ้นแล้วนายจะเป็นอมตะในการสู้รบครั้งนี้นี่อะ เฮฟวี่กูทำหัวใจมึงมึงแตกเฮฟวี่เฮฟวี่มึงมีกี่หัวใจเฮฟวี่สองหัวใจไหมกูขอยืมอีกหัวใจหนึ่งได้ไหมเฮฟวี่เอาชิบหายชิบหายเลือดกำลังจะหมดหมดนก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 กูต้องทำยังไงนกไอ้นกกูต้องทำยังไงนก เออตบหน้ามันนกกูต้องทำยังไงบอกกูทีไอ้นกทำไงทำไงนกกูต้องทำยังไงกูต้องทำยังไง ชิบหายแล้ว หายใจเข้าลึก ตั้งสติโอเคตั้งสติ เราหาวิธีการแก้ไขเนื่องจากไอ้มันโดนระเบิดของโซเดอร์ยัดเข้าท้องเราเอาออกมาแล้วก็คืออยู่ตรงนั้นใช่ไหมแล้วจากนั้นเราต้องแค่เปลี่ยนหัวใจเปลี่ยนหัวใจใหม่เปลี่ยนหัวใจใหม่โอเคเปลี่ยนหัวใจใหม่เปลี่ยนหัวใจใหม่นี่ไงหัวใจหัวใจหัวใจใช่แล้วเราต้องเอาหัวใจมาใส่แล้วแกะอ่ะของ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 ที่ต้องเสียบอยู่ไหนวะ เฮฟวี่เฮฟวี่ที่เสียบหัวใจมึงอยู่ไหนเฮฟวี่กูหามันไม่เจออยู่ไหนวะมันอยู่ไหนของมันวะเฮฟวี่โอเค งั้นกูใช้อ่ะอ่ะอ่ะมีสันไดเฉือนเฉือนแล้วกันเฉือนเข้าไปเฉือนเข้าไปยัดเข้าไปได้ไหมหัวใจมันเล็กเกินไปนายเป็นคนที่ตัวใหญ่หัวใจนี้มันไม่พอสำหรับนายอ่ะงั้นไงเป็นปอบแป๊บหนึ่งแล้วกันกินเข้าไป เฮฟวี่ ตื่นเฮฟวี่ตื่นตื่น ตื่นตื่นเฮฟวี่ตื่นไม่มันร้องเตือนแล้วเจ้านกต้องทำยังไงต่อดีเอานี้ลากใส่เลยได้ไหม ซี่โครงอาจจะงอกขึ้นมาก็ได้โอ้ไม่แพ้อีกแล้วเฮฟวี่จะทำนายตายอีกแล้วไม่ โอ้ shit เฮ้ยคราวนี้ฉันจะเอาจริงแล้วเฮฟวี่ฉันสัญญาตัวนายจะต้องชนะสงครามนี้ด้วยอาวุธที่ฉันได้เตรียมมาแต่ตะกี้ฉันลนไปหน่อยแล้วฉันก็โม้เยอะฉันขอโทษนะเฮฟวี่แต่คราวนี้ฉันสัญญาโอ้หัวนายทำไมสั่นอย่างนี้ล่ะฉันสัญญา นี่หยอดฉันถุยน้ำลายเข้าไปในปากนายแล้วนายน่าจะชอบนะกลืนเข้าไปด้วยกลืนเข้าไปเยอะๆกลืนเข้าไป <laughs> โอเคเอาล่ะ Heavy กูเอาจริงละ เนื่องจากตะกี้หัวใจของนายนั้นมันไม่ใหญ่มากพอฉันเลยจะต้องทำการเอาหัวใจที่ใหญ่กว่านี้แต่ฉันเล่นไปหน่อยโอเคนี่ซี่โครงปอดโอเคได้ที่แล้วแล้วจากนั้นฉันก็จะเอาขวดของเดโมแมนมาดิอ่าเอามาผ่าตัดหัวใจนายเนื่องจากมันคมมากเลยนะเนี่ยเฮ้อเหล้าของไอ้หมอนี่เนี่ยอ่ะตัดตัดตัดได้ไหมอ่าโอเคได้ที่แล้วส่วนนี่ม้ามโยนทิ้งม้ามหรือตับกูก็ไม่รู้นี่หัวใจนายนะมาที่จริงมันก็ใหญ่พออยู่หรอกแต่บอกเลยว่ามันยังใหญ่ไม่พอโอกาสที่มันจะระเบิดมีสูงมากเห็นไหมล่ะระเบิดอีกแล้วแม่งเอ้ยโอเคเพราะฉะนั้นฉันต้องเอาหัวใจที่อยู่ในตู้เย็นเตรียมเอาไว้ซึ่งนี่มันเป็นหัวใจของ เอ่อไม่รู้สิมันเป็นหัวใจเล็กนะอ่ะลองดูดิได้ไหม อ่ะ Heavy มันระเบิดอีกแล้วว่ะ Heavy นี่หัวใจนี้จะสามารถเปลี่ยนสงครามสีแดงให้สีแดงนั้นชนะได้นะข่าวดีฉันสัญญาฉันสัญญาโอเคยัดเข้าไปแล้ว Heavy Heavy ฉันสัญญาเราจะชนะสงครามนี้ด้วยกันแล้วจากนั้นแกตื่นมาแกจะชนะทุกตัวเพราะแกจะไม่มีวันตายเอาละใส่เข้าไป นี่นี่เป็นไงเรามันได้ผล Heavy มันได้ผลโอเคฉันจะยัดเข้าไปยัดเข้าไปโอเคแล้วจากนั้นก็ใช้เครื่องแปรสภาพ ชาร์จแล้วชาร์จแล้ว Heavy นายควรจะตื่นดิ Heavy Heavy มันไม่เหมือนในการ์ตูนที่ฉันดูเลยมันควรจะติดได้แล้วดิไอ้เครื่องนี้มันยังไม่แก้ไม่พอหรอหรือว่ายังไงชาร์จดิอ้าว ตาย อีกแล้วอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเอาไงกับมันดีวะเนี่ยเอาไงกับมันดี บ้าเอ้ย แล้วนี่มันปุ่มบ้าอะไรวะเนี่ยเออ ปุ่มนี้บอกว่าอย่ากดใช่ไหม น่าสนใจโอเคแล้วนี่ก็คือระเบิดหรือว่าผมต้องยัดระเบิดเข้าไปในท้องของ Heavy เป็นไปได้ไหมโอเคใช้มีดหมอเลื่อย เลื่อยเข้าไปอืม อืมโอเคเลื่อยเลื่อยเลื่อยโอเคหรือว่าเราห้ามเอาปอดออกวะเป็นไปได้ไหม ยัดแม่มเข้าไปเลยนะครับอ่ะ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 แป๊บนึงนะ Heavy คราวนี้ฉันขอทดลองอะไรบางอย่างหน่อยนะโอเคหยิบระเบิดมาแล้วก็ยัดมันเข้าไปนี่ยัดยัดโอเคยัดได้ทีแล้วผมว่านะไอ้ปุ่มนี้น่าจะเป็นปุ่มระเบิดอย่างแน่นอน ตูมนะครับอ้าวเรียบร้อยระเบิด แล้วกูจะกดทำมะเขือเปาะแปะอะไรวะเนี่ยถ้ามันจะระเบิดเนี่ยโอ้ยเป็นเสียงเป็ด ไอ้เจ้านกแกไม่มีอะไรที่จะบอกกับฉันเลยเหรอฮะว่าจะต้องทำยังไงถึงจะชนะเกมนี้เนี่ยฮะอ่ะคราวนี้ฉันจะเล็งเครื่องไว้ใกล้ๆตัวแกเลยนะอ่าแล้วจากนั้นฉันก็จะอ่าโอเคเอาหัวใจใหญ่อ่าคาบแซนด์วิชไว้ อ่ะคาบไว้นะพวกนะแล้วจากนั้นฉันก็จะปักมันเข้าไปโอเคปักมันเข้าไปแล้วก็อ่ะโอเคชาร์จ
ชาร์จโอเคตอนนี้พลังงานได้ที่แล้วแล้วจากนั้นฉันก็จะยัดมันเข้าไปอื้อ อื้ออื้ออื้อเป็นไงได้ไหมไม่ได้เหรอฉันต้องเอาหัวใจออกก่อนนะเฮฟวี่ฉันขอโทษนะเอาหัวใจเก่าวางเอาไว้ปึ๊บ แล้วจากนั้นก็ ใส่นี่เข้าไปเหรอ ได้ไหมเฮ้ยได้ผลเฮฟวี่กระดูกนายกลับมางอกเหมือนเดิมแล้วเฮฟวี่เฮฟวี่เฮฟวี่ดูดิดู ว้าวต่อไปนี้จะไม่มีใครทำอะไรนายได้แล้วเพราะว่าฉันจะช่วยนายเอง <laughs> สุดยอดเลยดิ <laughs> ใบประกาศว่าฉันทำได้ดีเออแล้วนี่คืออะไร ปุ่ม ready เหรอเฮฟวี่ อ้าวทำไมนายไม่ตื่นนะเฮฟวี่ เฮฟวี่ เฮฟวี่ตื่นไปทำสงครามสู้กับไอ้พวกสีน้ำเงินแล้วเข้าเฮฟวี่ท้องนายดีขึ้นมากเลยนะเนี่ยเฮฟวี่นายรอดแล้วโอ้โหจับมือหน่อย อันนั้นต่อมาเฮฟวี่ฉันขอทดลองกับนายอีกนะเนื่องจากนายไปรบมาอีกรอบหนึ่งแล้วก็แพ้อีกใช่ไหมไม่ต้องห่วงเนื่องจากคราวนี้ฉันทำเป็นแหละฉันทำเป็นสิ่งที่ฉันอยากจะทดลองกับนายนะฉันสงสัยว่าถ้าฉันเอานี่ใส่เข้าไปพร้อมกับหัวใจของนายจะเป็นยังไงวะเนี่ยอ่าไอปอดพวกนี้ไม่จะไปสนใจไอซี่โครงพวกนี้อย่าไปสนใจใช่ไหมเจ้านกเดี๋ยวมันก็งอกงอกก็บ้าแล้วโอเคเอาละอ่ะใส่เข้าไปนะจะจะจะเดี๋ยวก่อนใส่ระเบิดเข้าไปก่อนแล้วจากนั้นก็ตามด้วย อ่าฉี่ของ spy เอ้ยไม่ใช่ฉี่ของ sniper นี่อ่าใส่เข้าไปใส่เข้าไปอ่ะแล้วมีอะไรอีกมีอะไรอีก โอเคฉันจะเริ่มยัดหัวใจนายเข้าไปแล้วนะเนื่องจากนายจะตุยอีกไม่ช้าอ่าโอเคเอาละเริ่มพลังชาร์จอึ๊บเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะยัดเข้าไปยัดเข้าไปโอเคตอนนี้ค่าหัวใจนายส่งพลังแล้วอ่าโอเคตอนนี้เฮฟวี่เป็นไงปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปเร็ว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 ดิอ้าวตัวนายเออโอ้โหระเบิด แซนด์วิชติดอยู่ในนั้นหมดเลย เป็นไงล่ะดูตัวผมสิวู้ฮู้เย่เฮฟวี่เฮฟวี่นายสุดยอดมากเลยตอนนี้มีนิวเคลียร์ติดอยู่ในท้องของนายซึ่งก็บอกเลยว่ามันบ้ามากโอเคเดี๋ยวฉันจะลองกดดูนะ ตูมระเบิดนะครับ ระเบิดในท้องเฮฟวี่ไปเลยนะฮะ